แทน ปิงซิง ปิงซิงห้างซิงกิโลเอ้ยกิโลเอ้ยเป็นเคยลาวบอไอ้ลาวบอเป็นเคยพี่น้องทางสายฟังลาวเป็นเคยทางลาวบ่เจ้าค่ะ กราบสบายดีจ้าสบายดีพี่น้องปกไปบสุขุสุขคนนะเจ้าค่ะจะใกล้ละไกลว่าจุดใดโลกนี้ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะพบปอกอัมราราชินีท้องทุ่งจังหวัดสวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีมีตุ๊กตาปลายจ้ะค่ะ สุดท้าย ก่อนขอขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่แตนทางอังกฤษนะจ้า เพื่อก็เป็นคนโคราชแต่เพิ่นไปอยู่อังกฤษหลายผ่าหลายปีแล้วนะจ๊ะนะ ตอนแรกนั่งว่าอยากไปเที่ยวอันอำนาจ บุญอำนาจได้แม่มือนะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9บุญอำนาจเจริญ บุญวัดใหญ่นะเด้ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9บัดนี้บ่มีไผไปกับนางเจ้าค่ะ เอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้นางอัน10,000นะจ๊ะแล้วก็บ่ได้ไปส่วนไผก็บอกไปนะจ๊ะ นางก็เลยซื้อทองไว้จ้า ซื้อตังหูไว้นะคะขอบคุณนะคะบอกกระบอกเพื่อนแล้วบ่ได้ไปก็ซื้อทองไว้ซื้อตังหูไว้ขอบคุณมากมายขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคุณแม่ขึ้นนางเกตนะเฉยอยู่
อืม
อันนี้จะไว้ให้คุณแม่ทำบุญด้วยนะจ๊ะ500ค่ะ
สบายดีขอบคุณเด้อ
500 บาทได้นะนี่1 2 3 4 5นี่510 บาททอนมา10 บาท
ขอบคุณหลายๆขอบคุณนะฮะเมื่อฝากเงินให้น้องคำก็ขอบคุณเพื่อนแม่ลูกเอื้อยนะ
เอื้อยแล้วผู้หญิง
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลนำกันไปทำบุญกันให้ ร่ำให้รวยให้ปังเป้งเด้อให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยถูกเลขหลายๆบุญทำบุญสู้ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่ดีมีแห้ง ทำบุญไปให้ได้บุญนำกันหลายๆ
เจ้าค่ะ น้องทำล่ะขอบใจเอ้ยแม่เพิ่นให้ตั้ง500ผู้ไว้ค่าขนม
ขอบคุณครับป้าแตนที่ให้ค่าขนมน้องคำ
นั่นเด
อืม้
เจ้าค่ะน้องทำได้ค่าขนมแต่ยำลา ซื้อแนวมันสีไว้ขายได้พุทธค่ะเก็บเงินอย่ามันเก็บบ่ได้นะคะซื้อท้องไว้ขายค่ะ
อืม
เออ
มันบ่มีมันสิบ่ไปขายคน
<laughs> ตั้งหูนะคะ
บ่
สลึงหนึ่งก็ 9,600 นะจ๊ะ ซื้อนี่บ่แม่นร้านที่ดังที่สุดนะคะ ร้านที่ดังที่สุด แทนแทนแทนบ่แม่นท้องปลอมนะคะ ท้องอลีได กาสแนลพุ่น เดี๋ยวแปลงให้มันงามๆก่อน
มันคือหน่อยแท้
น้อยตัวมันตันเนาะเออ เอาใส่ให้ป้านะ นี่ค่ะ อันนี้คือทองนะคะ
เอาพัน น้อยๆเอง
สแนลค่ะ นี่คือทองจ้า นี่ ทองนะคะสแนลนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่แตน ขอบคุณนะคะ นี่คือทองค่ะ ทอง มันก็เงินเพิ่นแต่เป็นของเฮา <laughs> เงินเพิ่นแต่เป็นทองของเฮาจ้ะ
อืม
สแนลงวดก้อนก็ซื้อสแนลแต่ขายไป สลึงหนึ่งกับ 9,600 แพงทองขึ้นอย่างนี้นั่น
ขึ้นแล้วปีใหม่เลย
ปีใหม่แต่ทองขึ้น
นี่หนักเยอะ
ไม่ใช่เกี่ยว
มันคือหนักแค่น้อยๆก็ได้
มันตันเลยเนาะ
เกี่ยวมันด้วยค่ะ
นี่แน่มันเป็นอย่างหยุดเขาเลย
มัน
สมือนี่มันบ่เป็นเกี่ยว
ยักหม้อ เกี่ยวมันยักหม้อ
สวยไหมจ้าสวยไหมเอ่ย ให้เงินเป็นเงินมาแล้วสิเก็บบ่ได้ยังเก็บบ่ได้จ้าซื้อเป็นทองไว้ ยามบ่มีเงินก็ไว้ทอย <laughs> ว่าไปจ้าถ้าบ่จำเป็นก็บ่ได้ขายดอกเจ้าค่ะ
มันคือน้อยแท้ น้อยแท้
เดี๋ยวอีกจะเอาพวกสองสามเท่าเลยค่ะ
ไว้ ทิ้งออกมาแล้วทิ้งอื่นให้ก็คือมา ให้เขาเรื่องจะว่าออกเขา
อ๋อเหลืออีกสองสามเท่าเหลืออีกสองสามเท่าว่าจะไว้ให้เพิ่นให้ผู้เฒ่าไปไว้เฮ็ดบุญ
มันเข้าแล้วก็เมื่อเงินได้มาเข้าเรียน
อามาใช่ให้ป้าเนี่ย
ให้เท่าไหร่
เอาบีบเข้าไปแล้วก็เอาอันนี้มันใช่ทั้งหลังมันนี่นี่นี่หิ้วเข้าไปนี่
มันสิบ่แทงเลือดน้อยเอง
บ้านทิ้งก็จะมา
เนาะอย่างนี้มันมีหูอยู่ไว้ใช่ใช่ แล้วไอ้หม้อแกงไอ้บุญมันหม้อแกงกับหม้อเนี่ย เสียใส่ท้องให้ก่อนจ้า อันยัดเข้าไปในหูนี่ยัดเข้าไปนี่
มันสิบ่หักคาบ่ อันนี้เขาได้
นี่หูจะหักคา
เขาแล้วก็เอาอันนี้มันยัดเข้าไปทั้งก้นมันนี่นี่นี่ปิด
เดี๋ยวมันใช่อีก
เดี๋ยวมันใช่นี่
เดี๋ยวมันไก่เลยงัดเสา งัดเขามาคุ้งเด้อมันคือเหี้ย
ให้ร้านใช้ท้องให้ป้าจ้าเอาข้างนี่
มันคือเขียวลายด้วยค่ะ
โอ้ยเอามาเพื่อไว้เขาให้มาเพื่อไว้
คือมันเหี่ยวอ่ะ
นะซื้อเท่าไหร่อำมาลาซื้อครึ่งสลึงจ้าครึ่งสลึงก็ 4,600 4,600 จ้า
แก้วเอ้ย
อ๋อยัดข่าวได้ไหมจะไปยัดข่าวได้ฮะนะ กดมันเสียบกันได้
มาแล้วกินบ่ได้บอกเขามาไม่บุญเขาเบื่อผู้บ่จะ
ขอบคุณนะคะ สวยไหมเอ่ย
มากำเขาเบื่ออ้อมพัก
เหมาะกับสำหรับกระเทยอยู่บนสนงสแนลจ้า
ฮะ ยังอยู่กับกัน
สวยไหมจ้าคุณพี่ตา คุณพี่แตนเหอะ สวยจ้ะมาแกงหน่อไม้ก่อนค่ะว่าไหลใหญ่ห้างค่ะซื้อหน่อไม้มานะคะบ่ได้ไปไทยก็ซื้อตังหูไว้นะจ๊ะนะโอกาสหน้าต้องสิไปไหมค่ะพอบ้านอ้ายอยู่อำนาจเจริญเพิ่นก็โทรมาชวนอยู่ให้ไปแต่ว่าบ่มีหมู่นะคะไปข้ามถิ่นข้ามแดนแยกกระเทย ตั้งถิ่นนี่ยันกระเทยตั้งถิ่นโดนตีจ้ะกระเทยถิ่นเขาสิตีกระเทยตั้งถิ่น ต้องไปกับหมู่จ้า หมดแล้วอย่าห้างไปแกงหน่อไม้ก็เด้อเจ้าค่ะเด้อ หมอกระโพดฐานอกอกเจ้าค่ะ มาแล้วคนไปแต่อีก2 เดือน 3 เดือนเพิ่นว่าเพิ่นสิมาได้แม่
จ้า
แล้วว่าสิมาเล่นอยู่ได้
มาเลย
สิมานอนจัก2-3 คืนจักเดือนหนึ่งก็ได้จ้า
มาเลย มายามอยู่
ดีใจ ดีใจ เงินวันพอดีก็มีคนฝากเงินมาให้โอ้ยดวงกระเทยดวงกระเทยเถ่า ผัดหวามีนางฟ้านางสวรรค์ฝากเงินใหม่ ซื้อทองไว้ใส่ซะ ข้าจะได้ บินมาคือนกเจ้า ไผก็ได้มาซิมาแน่นี่มันจางมันเค็มนี่ แกงน้ำไม่กินเที่ยงจ้า จางจางจาง แม่จะบ่อุ่นจะบ่อ้อมบ่อันนี้
ออกมาแล้วข้าว มันก็กินเจอเมื่อ เรื่อง เรื่องก็อยากเลย
แซ่บอยู่แล้วจะอ้อมมัน
อีร้อยก็อยาก พ่อเมื่อเขาไปอยู่กินแล้วกันตัวนึง แกงก็หัวให้กินน้ำอ้อมเขาหน่อย
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงนะคะน่ากินไหมเอ่ย
เขามาแล้ว
พอดีค่ะรออีกสักครู่ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ
เบอร์ใหญ่สุดเบอร์40
กราบสวัสดีพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อ
แกงไม้แกงไม้ร้อยสองไม้ไหม
ว่ามันแกงไม้แกงไม้
เฮ็ดแล้วนะบ่อยากเด้อิ่มเงินอิ่มทองนี่
แน่ใจ
บ่แน่ทองมีคนซื้อให้
โอ้ยเอื้อยก็บ่เห็นอิ่มคืออยากได้อีกเลยๆอยู่
งามอยู่
เอื้อยว่า
งาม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 
มาด้วยมาด้วยเป็นอย่างไร
ซื้อบ่เบิดนี่ซื้อแค่ปลายๆมัน
ยินจะบ่ปลาด้วยเขาจะได้น้ำยังก็ขึ้นมาแล้วโอ้เอาอาจารย์สลบ
บ่อยากได้ของน้องอีกแล้ว
แขนน้องทำออกเถอะเว้ยแรงเต็ดแล้ว
ได้ยินบ่ซื้อแค่ปลายๆมันบ่มีเงินซื้อ
ได้ปลายมันก็ชื่อปลาย
คือว่าซื้อมาแจกนะไปป่ายมานะ
บ่ที่เหลือนะบ่มีเงินซื้อ
มีหัวบอกมันจะไปไปเลยซื้อทำไปไป จะบอกนะประคายนะพอ
เบิ่งแม่ยายรวยแล้วเบอร์40ก็มี
เออกินข้าวสุกันจะไปแล้วบ่
อ้าวสั่งว่า
เอากระเบิ้งเฮ้ย
แล้วก็หิวใช่แล้วนางเบิ่งกินบ่
มากินข้าวนะก็
38ข่อย38ใส่ละ
40นี่นะ
ลองใส่เบอร์
นี่เขามักเลยนี่
เพื่อน
เพื่อนกันไปวัด
38นะใส่มันพอดีแล้วนี่นะ40เราใหญ่สุดคือ40ใส่
อยู่บ้านเรารวย
เอาซอฟ
ให้คุณแม่น่ะซื้อให้คุณแม่ได้ตั้ง500มีนะ
บูเสือเจ้าเอาเลย
ใส่เบิ่งก่อน
แก่แล้วผมต้องผม
แล้วก็ชกเขาเลย
เอาใส่ตรงนี้แหละ
มอใส่บ่วงยุ่งมาเอามาให้
เขาจะเอามาขายเสือพี่น้องจ๋านี่ คุณแม่ไปยังได้ตีคุณแม่
แบบนี้แบบงามจีมันบอก
ไปใช้
มีสีมีคอแบบนี้
ยังไปใช้ถ้อยหนังถ้อยหลังนะ
เออคอนอันนั้น
เอาลูกแม่
บ่เวลาไปวัดแล้วบ่มีเสื้อขาวใช่
สมัยเสมอนี่พี่น้องแม่ค้าอันวิ่งหาลูกค้าเด้
มาให้เอามาไล่แน่
ส่งให้ทันที
ให้ลูกซื้อสิ่งซื้อวันเปิดบ่มีปืนงามเปล่าวะ
โอ้ยเลือกว่าคุณเจ้ามันหลายแฮงเลยบ่ถึงโอ้ยจ่าที่ค่ะ
ว่าใส่เสื้อช่องโถเฮ้ย
เสือสองตัว
ว่าบ่ต้องโตกับที่น้อยอยู่ขอว่ากระโตแล้วมันเป๋
เขาจะคุมบ่
พอดีนะ
ก็พอดีเฮ้ยใครเยี่ยมมันเลื่อนเสือ
มันเหลืองทำไมอ่ะ
เสือนี่น้องเลิงบ่งามต้องใส่หุ่น
เป็นยังตัวโค้งโค้งปากเขา
จะรวยคาดบ่ฮึบ่คาดรวม
แกงเฮาที่ขาวพอดีเนาะ มันก็เบิ่งของกูแน่
พอดีแล้วมันชอบกันเฮ้ย
นี่ลูกปีกเหี่ย
งามแล้วแล้วก็ไปเขียนหก
เราเบิ่งให้กูแน่ งามอยู่ได้ยินอยู่หมายถึงเสือน่ะงามอยู่ แต่ว่าคนใส่น่ะบ่งาม
สวยอยู่บ่สวยอยู่
เสือเป็นสีขาวคนเป็นสีดำ
นุ่งขาวเนาะ
โอ้ขาวคือเสือของไว้น้อง
พอดีแล้วยายรวยนะ
มันคือบางแต่ยายรวย
แต่เสือหนาวกระบังนั่นนี่ก็เสือ
โอ้ยบางก็สร้างมันนะบ่ของดีมีไว้สู่ได้ยินไหมคนน่ะ
โซ่ใส่โซ่จะไปโซ่อยู่วัด
ใส่ลงวัด
นี่ยายรวยเอาตัวนี้มันจะเป็นข้อแบบนี้
ก็จะได้ก็เป็นจะได้งามจ้ะ ชื่อตัวว่างนะ
คอยนะพ่อทอดเจ้าธรรมดา
อันนี้ 34 34อันนั้นมัน40
แม่น เบอร์ใหญ่นี่เหลือสองตัว
น้อยสุด
แม่แต่ใส่มันก็ฮัดลง
อันนั้นมันขาวไข่
แม่น
ใช่
เออขาวคนละแบบ
เอาสองโซ่เย็นรถยายรวย
เปลี่ยนกันเนาะ อุดหนุน
มันก็บ่แม่นว่าสี สีขาวมันบ่ได้ขาวบ่โต
พอดีมันซ้ำกัน
เออจำกัน ไว้เปลี่ยนงาน เปลี่ยนวัด
ข้าวใช่แค่กับว่าเก้าขนาด
อิ่มอ่ะจ้ะ
อุ้ยเก่งเลยเอาผัดอิ่มมาลา
อิ่มเงินอิ่มทองในหู
มันก็บ่หล่นลงมาเนาะ
น้อยกับปลาเขาปะนะ
ปลาเขาพนับ
ปลาขาวปลาหน้าผมมาใกล้ได้หอย
ไปจองวัดไว้โลด
ไม่มีใครรับ
บ่จองวัดจอง
ต้นโจแขนยาวกว่าไปจากยายรวย
กูอ้อมพัก
ใส่เบิ้งโลดใส่เบิ้งโลด
อ้อมใส่ขากินบ่มาจะเชื่อ
โคตรกับบ่โคตรชื่อ
ไหว
จากมันใช่ใครเออเฮาพาหมอไปปิดไว้ไปกินมันโคตร
อ้อมอย่างอ้อมพัก
อ้อมพัก
แซ่บเลยน้ำมันเสาดีกว่า
ยายอ้อมพักใช่หมอ
แขนยาวกว่าตัวนั้น
หมอไม่น่าจ้า
ตัวนั้นมันแขนกระเทิน
เออหมดตัวน้อย
พี่จะพายมาอีกแล้วจ้า
เอสีที่เป็นสีนี่กับ
สีกบ
ตัวนี้38ตัวนี้เป็นทรงอีกทรงหนึ่ง
เจ้าบ่อาปากมัน
เออเขาบอกพิษหลักแรกแล้วหมอ
อะไร
เออ นี่
อันนี้เที่ยวเขาเที่ยวออก
เป็นทรงหักหุ่นเลย ทรงหุ่นบ้าง
มาเพื่อนที่
โตเท่าไหร่ ตัว 350
ตัวเนี้ยดอกทองยายรวย
อันนี้มันจะเป็นดอกไม้
โอ้ยขนาดนี้เราก็ลดให้อยู่ 300
ขาวโพดบ่ มันก็ขาวคนละแบบ
เอาขาวแบบนั้นเอาเลือกเข้าไป
ป้าขึ้นในราศีรถให้อยู่แม่นบ่
สิลดให้อยู่ขนาดก็ได้ 300
จะที่นั่งไกลเมียจะบ่พอยัง
ไก่ตา
ถ้าจะเย็นมันดอกอยู่
บ่ได้เพราะว่าอยากได้ลูกน้อย
บ่นั่งใกล้เมียบ่ คือบ่แหลงพุ่งละ
บ่ดอกกระกัดเนาะ
เขาบ่ได้มีลูกค่ะที่เพื่อนอยากนั่งกัน
เอาบ่วงมาให้ลูกหน่อยสิครับ
ก็นั่งกัน
น้ำบ่วง
จะอยากนั่งใกล้กันเลยละนั่งกันเนี่ย
เรือเราก็จะควมยันตัวไปนั่งร้านเรากันซ้ำซาว่านั่งไกลแล้ว
เรายันมึงว่าเรา
เบิ่งยาย อ่อม ผักกันจ้ะ
เฮ้ยจะรู้ว่าจะไปตัดทางแต่งบ่พอไป
ยายอ่อมผักจ้า
แค่ที่มัน
ฮะ เจ้าก็แซ่บแป้งนัวหลายๆก็แซ่บเอง แป้งนัวเบิดบ่ รสดีได้เทลงไปแม่ เจ้าบ่เห็นที่แป้งนัวน่ะถุงบักใหญ่นั่นนั่นนั่น นั่นอยู่ลุ่มพุ่น
นั่งเอามาตากแล้วนักกินเรียบร้อยแล้ว
มันบ่เยอะ ตกลงว่าสิเอาสีขาว
คุณแม่อ่อมผักจ้า ใส่หม้อดินนะคะ
ไปใช่เลยใช่จากลังใช่ไปเบิ้ลก็ได้ อยากใช้ขับมนต์ก็อยู่เรื่อง
กะอิโยโมโตะ ใส่อีก มันที่พอแซ่บใส่อีก
ใส่กันนัว อ้อมใช้หม้อดินข้างแน่เด้อว่าพอนี่แซ่บ
มาก้อนนะแซ่บ
อันนี้จักแล้ว มะกอแก้วเด้อพะอยาก ไปกิน
เมื่อคืนนี่กินยาต้มโอ้จะไม่ได้รับบ่ได้นอน ยาต้มยาไทย
ธรรมดานะคะ
จนลุกบ่ได้
ธรรมดา
เอาไปเยอะนะ
มักลายคนมักสีขาว
งามบ่สินพี่น้องงามบ่สิน ลายออกมาใหม่ด้วยนะ
อำมาลาซื้อให้ก่อยแน่เศษตัวเจ้าซื้อ
พื้นละ200,000
พื้นละเท่าไหร่ก็สิน
200,000ว่าเป็นเงินกีบแพงแพง
คือพออีแดใช่แบบ
เป็นตาสิขายหน้ามันมาซื้อ เงินบาทพอ300
ผู้สาวหน่อยก็ใส่งาม
พื้นละ300
ตัวงามเลย
เอานะแม่มึงเอาตัวละจ้า เลือกอยู่ไว้ๆเดี๋ยวบ่ได้เอาจักโต
เอาเจ้าบ่เอาเงินมาจ่ายเนาะ
เขามีโอนบ่ล่ะมีบัญชีโอนบ่ล่ะ
200,000ได้ซื้อนะที่ดี
โอ้ยมันซี่อีกได้
โอน2,000
เขาไม่มันชดเด้อ
เงินอยู่ ที่
มันบ่มีซีเนาะสินเนาะ
เออ
มันต้องมีซีนี่เนาะ
ตัวนี้เบิร์ดไปเมื่อวาน
สีออกกลม
สีกลมสีกับสีงูดินสีนางามนะ
พี่น้องเจ้าค่ะมาที่นี่ลาพาจากกันนะจ๊ะก็เรื่องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าค่ะโดยสบายดีจ้า